สวัสดีครับ โทษทีนะครับ ผมขออนุญาตตรวจกระเป๋าหน่อยนะครับ
ตรวจกระเป๋าเหรอคะ
ครับ
อ่าได้ค่ะได้อันเนี้ยค่ะ
โอเคครับ แป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยครับ
ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วอะเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมไม่แน่ใจว่าคุณเนี่ย อาจจะแอบซุกอะไรบางอย่างเนี่ยไว้ในตัวนะครับ คือผมเป็นผู้ชายนะครับ เอางี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะให้แม่บ้านเนี่ย ตรวจสอบหน่อย โอเคไหมครับ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเชิญทางนี้นะครับ ตามมาครับ
เออเออโอ๊ยโอ๊ยปวดท้องค่ะคือ
เฮ้ย คุณ
โอ๊ย
คุณ
ฉันไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้อาการคนไข้เป็นยังไงบ้างคะ
เออ ไม่ปวดท้องแล้วค่ะ ถ้างั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วอะ ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
อืมคงไม่ได้ค่ะ ตอนนี้คนไข้กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ เมื่อสักครู่อะรปภบอกว่าคนไข้ปวดท้องมากเลยอะ เดี๋ยวยังไงคุณหมอขอตรวจหน่อยนะคะว่าเด็กในท้องอะปลอดภัยดีหรือเปล่า
เออ คือว่า ฉันไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาแล้วนะคะ
เออเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ที่คุณปวดท้องเนี่ยอาจจะเป็นเพราะผมที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกกดดันนะครับ เอางี้เลยครับคุณหมอ เดี๋ยวค่าใช้จ่ายเนี่ยผมรับผิดชอบหมดเลยนะครับยังไงเชิญคุณหมอเนี่ยตรวจได้เลยนะครับ
เออคือว่า
งั้นเดี๋ยวคุณรปภออกไปข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวหมอจะตรวจคนไข้ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเชิญคนไข้ขึ้นเตียงเลยนะคะ
ค่ะ
คนไข้นอนเลยค่ะ
คุณหมอคะ คือ
นี่มันอะไรกันนะคะ
คุณหมอคะ คุณหมอต้องช่วยฉันนะคะคือ ฉันไม่มีทางเลือกจริงอะค่ะฉันมีลูกชายอยู่คนหนึ่งที่ต้องดูแลอะแล้วตอนเนี้ยเขาก็ป่วยหนักด้วย อีกอย่างหนึ่งตอนเนี้ยฉันก็ไม่มีเงินเลยค่ะไม่มีเงินที่จะซื้อข้าวแล้วก็ซื้อยารักษาลูกอะ ยังไง คุณหมอช่วยฉันหน่อยนะคะนะคะ
คุณก็เลยเลือกที่จะเป็นขโมยใช่ไหมคะ
คือ ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆค่ะคุณหมอยังไงฉันขอร้องนะคะคุณหมอฉันสัญญานะคะว่า ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกอะค่ะนะคะ
คุณทำผิดด้วยการขโมยของ แต่ตอนนี้ คุณกำลังทำให้หมอผิดด้วยการโกหกและปกปิดความผิดของคุณ
คุณหมอคะ ยังไงอะคุณหมอช่วยฉันสักครั้งหนึ่งนะคะยังไง ฉันฉันไหว้แล้วค่ะคุณหมอนะคะนะคะ
งั้นคุณรอฉันตรงนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่คุณ ในที่สุดเนี่ยคุณก็ยอมรับความจริงนะครับ
เออ คือฉัน โอ๊ย
เฮ้ยคุณคุณคุณ คุณเป็นอะไรครับคุณ คุณครับคุณหมอหมอหมอครับเขาเขาเป็นอะไรครับหมอ คุณ ฟื้นแล้วเหรอครับค่อยๆลุกนะครับ ไหวไหมครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับ เมื่อตะกี้เนี่ยคุณเครียดมากนะครับก็เลยช็อกแล้วก็หมดสติไปนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับคุณหมอเนี่ยฉีดยาแล้วก็ให้น้ำเกลือคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะที่ต้องทำแบบนี้ค่ะ
เอาจริงๆแล้วเนี่ย ผมรู้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าคุณเนี่ยแอบขโมยของ
แล้ว ทำไมคุณถึง
คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมเป็นรปภก็จริงนะครับแต่บางครั้งเนี่ย ผมก็ต้องเลือกระหว่างหน้าที่กับการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณเนี่ยไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณคงไม่สอนให้ลูกของคุณเนี่ยเป็นคนดีได้จริงไหมล่ะครับ แต่ผมไม่ได้บกพร่องในหน้าที่นะครับ ก่อนที่คุณจะออกมาเนี่ยผมก็ได้จ่ายค่าของคุณเรียบร้อยแล้วที่คุณขโมยมา
ยิ่งฟังคุณพูดแบบเนี้ย ฉันยิ่งรู้สึกผิดอะค่ะ ยังไงก็ ขอโทษคุณจริงๆนะคะ อ๋อ จริงด้วยอะ ป่านนี้ลูกชายฉันคงเป็นห่วงฉันแย่แล้วอะค่ะ เดี๋ยวยังไงฉันไปหาลูกชายก่อน
เออไม่ต้องห่วงครับ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ ก่อนหน้านี้ลูกชายของคุณเนี่ย มาหาที่ร้านค้านะครับแต่เขาไม่เจอคุณผมก็เลยให้คนที่นิติเนี่ยพามาที่นี่นะครับแล้วก็เพิ่งให้ยาแก้ลดไข้ไปนะครับ
แม่ครับ แม่เป็นยังไงบ้างฮะ
แม่ดีขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวยังไงอะ ฉันต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนึงนะคะ เราสองคนแม่ลูกอะ ไม่รู้ว่าจะตอบแทนคุณยังไงเลยค่ะ
เรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ เอาเป็นว่าที่ผมยอมช่วยคุณในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่า ลูกชายคุณเลยนะครับ เขาเป็นเด็กดีมากเลยนะครับ แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ได้กินข้าวแต่ก็ไม่ยอมเอาของคนอื่น เป็นเด็กที่ดีมากๆเลยไอ้หนู
ขอบคุณครับ แม่แม่อย่าทำแบบนี้อีกนะครับแม่เป็นคนสอนผมเองไม่ใช่หรอว่าอย่าเอาของคนอื่นมาเป็นของเรา ผมสัญญานะครับแม่ว่าโตขึ้นผมจะทำงานหาเลี้ยงดูแม่เองครับ
จ้ะ แม่ขอโทษนะครับ แม่ละอายใจกับลูกมากๆเลยอะ ต่อไปอะแม่จะเป็นคนดีนะ แล้วก็ จะไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีอีกนะครับแม่สัญญาครับ
ครับ